พี่เอ๋พี่เอ๋พี่เอ๋คู่คู่อาจารย์มนูญ พี่จะลงเหรอ
ต่อมลูกหมากบวม
เดี๋ยวให้เฮียน้อยลงก่อนให้เฮียน้อยลงก่อน
เฮ้ย เดินสายให้นะ
เดี๋ยวพี่รอสนามเลยก็ได้
ครับ เดินสาย
เกตคู่เกตคู่เฮียน้อยได้ไหม เกตคู่เฮียน้อยได้ไหม
นั่งนั่งนั่งพี่
เป็นเล่นเล่นกันนี่แหละ
นะ จริงเหรอ
นี่กับอาจารย์มนูญ
ไม่ใช่หรอก มันเจ็บอยู่แล้ว
ลงเลยครับอาจารย์ลงเลยอาจารย์คู่พี่เอ๋
วิ่งจะเป็นจังหวะ เพราะพูดบอกว่าผมขาเป๋เยอะไงตัวละ อาจจะเป๋ยาวเนี่ย ครับครับ
เดี๋ยวพี่ไปตีกับ เฮียแหลมเลย
นั่งเก้าอี้นะ
จะได้สูสีหน่อย
ทุ่มทุนสร้างสุดท้ายมันจะทุ่มทุนสร้างแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เวลาที่เขาหนังโป๊เท่าไหร่ปล่อยหมดแล้ว
เดี๋ยว ครั้งก่อนเอาดูแป๊บๆก็สู้แล้วเดี๋ยวนี้ดู เกือบครึ่งเรื่องยังไม่สู้เลยโอ้โห
ไม่เรื่องนั้นมันยังไม่ถอดใช่ไหม
โอ้ยถอดตั้งแต่
พี่พี่อย่าไปดูแต่ผู้ชาย
เฮ้ยผมดูผู้หญิง
พี่ว่าผมไม่รู้เหรอ ไปเปิดผิดม้วนใช่ไหมเป็นเกย์ เฮ้ยหลังพี่หลังเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอก
ผมอาจจะต้องลองดูดู
สงสัยดูผิดครับ เออลองดู แอล จี บี ที คิว บ้างวะผม ให้ลองดูลองดู ว่าแล้วอาจจะดูแล้วขึ้นเลย อันนี้พี่จะได้รู้ตัวดี เห็นพี่ใหญ่แล้วหล่อไหมล่ะ
นะ
ผมดอกเล้า
โอ้ย เอาสามคนมาคนที่สี่เชิญเอาคนดูพร้อมนักกีฬาพร้อมกันเร็วเร็ว
ให้ครูสอน
ไม่ได้ไง
ไม่เขาคุมกันเองเขาแยกกับพี่เอ๋ อ๋อ ถ้าเขาคู่กันเราก็มาทวงเลย
เดี๋ยวพี่การพี่การถ่ายรูปไปหน่อย
ไปถ่ายรูปกับเขาบ้าง
ต้องไปกันไหม
พี่เทพไปกลับเร็วเลยนะ
เนี่ยแบบ
ที่แกตีห้าโมงแต่แกมาบัตรแก
มาแต่สองโมงวันนี้อะพี่
นั่นน่ะสิ
ตีสองโมง คือตอนสี่โมงได้ก่อน
ไปสอง
เอาสองก่อน คน คนเยอะขนาดนั้น ก็มัน เจ็ดคนประมาณแปดคน ไม่ต้องพัก
ส่วนใหญ่ก็
นั่งคุยกันเยอะกว่า
อ่ะพี่ได้รูปกลุ่มนะผมได้รูปเดียวว่ะ
ว่างอยู่ก่อน
สบายละอย่างงี้
โปรโมทได้เลย
อะไรเหรอ
พี่พี่พี่โรดพี่เหลืองพี่แหลม พี่แชมป์โลกอ่ะ
เมื่อกี้ใครชนะ
คือเล่นสูสีมากเล่นดีคู่คู่เราเล่นก็เล่นดี
โต๊ะเขียวพี่โดนเสาอ่ะ
คุณพี่นัทอย่าง
เจอได้ไงเขาแชมป์โลก
ฮะ ไม่เป็นไรพี่แพ้แพ้เราก็ไม่เป็นไรอ่ะชนะนี่โมได้เลยชนะไม่เป็นไรเลย
ใช่ใช่ ชนะไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไร
มันจะแพ้แบบทุเรศมากเลย
เราไว้ถึงสิบแต้มเลยเด็ก
มันจะแพ้แบบทุเรศมากเลยอะ
พี่ใหญ่ก็พูดตอนถอดรองเท้าอ่ะ
เราแพ้ไปถึงสิบแต้มเลย
เออมาเร็วกว่านี้หน่อยดิ
เล่นเดี๋ยวนะ
พี่จี้สวัสดีครับพี่จี้
พี่สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีครับพี่
วันนี้เด็กเอ็นมาช้านะครับ
เด็กเอ็นมาช้า
เอาเด็กครับเด็กมาช้า
ไม่รอแล้วจ้างคนอื่นแทนแล้ว
เฮ้ย นี่พี่ท่านี้ดีมากเลย
นะ
กับเคาน์เตอร์ข้างในอ่ะ ผมตอนแรกผมก็เจ็บตรงนี้แหละ ไปลองได้แต่พาไปลอง ตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ครับต้นมาครับเคาน์เตอร์
กระตุก มันจะหายโอ้ยต้องใช้เวลา
ลองดู ลองดูดีขึ้นเลย เนี่ยบอกว่า
เขาก็รีบได้
ไม่รีบรีบ
ที่สี่โมง แค่ห้าโมงเอง เด็กเรียนมาตั้งแต่เล็ก
เราที่ไหน
นะ ไปไหน
รีบกลับเราเถอะรีบกลับ
เข้าบ้าน โอ้โหโอ้บอกโอ้มาสามทีแล้ว
ถามว่า
ใหญ่บอกว่ามันไม่บอกปู่ว่าไปไหน
เรื่องเมื่อวาน
บอกถ้าบอกแล้วเดี๋ยวปู่ไม่มา
เดี๋ยวผมไม่มีเวลาแล้วก็เลยไป
ต้องไปเช้าหน่อยไปสายเดี๋ยวจะชอบ
เล็กเขาไปทำ sleep test ไง
อ๋อถ้าทำไมเห็นหลับ
แล้ว เขาไปเทสล่าไง
พี่ตู่ต้อง
แล้วเขาเขาหลับไป เขาบอกว่าหยุดหายใจไป ห้าครั้งในหนึ่งชั่วโมง ก็เลย บอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้เครื่อง ถ้าเกิดจะใช้เครื่องเนี่ยต้องสิบห้าครั้ง
อ๋อ
หยุดหายใจไปห้าครั้ง
สิบห้า
ถือว่าไม่เป็นไร
ไว้ห้าครั้งแต่ว่าถ้าเกิดใช้ใช้เครื่องอ่ะก็ต้องสิบห้าครั้ง
เครื่องมาใส่
แต่ว่าตอนตอน sleep test ต้องอนุโลมยา
เรานอนแล้วครับหยุดหายใจไปเนี่ย
เอาแล้วตอน sleep test เรา ต้องเล่นหลับจริงเลยเหรอ
เขากินยานอนหลับ
โอ้
โอ้แล้วยามยาอะไร
ยานอนหลับมันก็มันกด
ก็อย่าพวกยานิดหน่อยอ่ะ
ก็กดเลยเออ
มันกดระบบประสาทอยู่แล้วนี่
แต่ก็ทำให้เราดูว่าดูว่าเราหลับแล้วเรามันกดไงก็ดูว่าเราหยุดหายใจ
แล้วทำไมต้องไปทำ
ทำไมต้องไปทำอ่ะ
ก็เพราะว่าเล็กบอกว่าเขาตื่นเช้าแล้วไม่สดชื่น
อ๋อ
ตื่นแล้วมันไม่สดชื่น
อ๋อแกแก บอก
เราไม่เป็นเราไม่เป็น
บอกมันจะแก่ แก่
ไม่ได้
เอาแล้วแต่ว่าหมอบอกไม่เป็นแต่ว่าไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เอา ว่าเขาไม่เป็นเลย
ใช่
เดี๋ยว
ไม่จะสดชื่นเรา
มันแก่ ไม่มีอะไรหรอกมันแก่
ไม่พี่พี่อาจจะเป็นก็ได้แต่ ไม่ค่อยใส่ใจ
ไม่บอกคือเขาบอกว่าตอนตื่นเช้าแล้ว ก็ยังรู้สึกว่า ไม่สดชื่นอ่ะ
แสดงว่ามีพี่ชัดสดชื่น
ไม่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า
พี่ชัดสดชื่นแล้วเขาไม่สดชื่น
อ๋อเพราะว่าพี่ชัดโดนเมียไม่ได้เราไม่หลับ
พี่ชัดสดชื่นเขาก็เลย
ไม่พี่ชาติพี่ชาติมันอย่างนี้ค่ะ deep sleep เขาอ่ะมันไม่เต็มที่คนเราอ่ะ deep sleep ถ้าอย่างต่ำอ่ะก็น่าจะน้อยกว่าชั่วโมงกว่าๆอาจจะ deep sleep ไม่พอแล้วเวลานอนอะนะคะ growth hormone ที่ deep sleep จริงๆมันจะออกตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสองถ้านอนดึกอ่ะ
อยู่ดีก็ไปทำ
มันก็ออกมาน้อยนอนกี่โมงถามก่อน
คือเขานอนมาเที่ยงคืน
เห็นไหม
อันนี้อันนี้ก็อร่อย
เออพี่พ่อดูเด็ด
อะไรนะ
นอนเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะ growth hormone มันหายหมดแล้ว
ก็นอน ดึกเนี่ย แล้วมันจะไป sleep sleep อะไรวะ
เฮ้ยคุยคุยเขาไปบอกไอ้เนี่ยเขาไปสัมมนาที่
แล้วก็จะมานอนตื่นสายนะมันไม่ได้ผลหรอก
ไปบอกให้
นัดอะนอนสี่
ก็ไม่รู้ก็ต้องรอรอหมอมาอ่านวิเคราะห์อีกที แต่เบื้องต้นเนี่ยคือเขาบอกว่าตามจริงว่าคือเขานอนแล้วไม่ดูว่าเขาหยุดหายใจกี่ครั้ง
แต่ห้าครั้งไม่เป็นไร
ถ้าเกิดเกินเกินสิบห้าครั้งเนี่ยนะเขาจะเอาเครื่องมาใส่ให้
ใส่ให้ที่บ้านอะนะ
ไอ้ใส่ลองนอนดูแต่เจอกับว่าเขา
แม่งนอนยิ่งไม่หลับเลยเพื่อนเพื่อนผมไม่ใส่
ห้าครั้งเลยครับ
บอกเขาใส่เข้าไปแม่งยิ่งไม่หลับเลย
เหรอแต่บางคนก็ก็
มันรำคาญ
ก็ไม่ใส่
จริงๆการการทำให้หลับลึกอ่ะมันมีวิธีตั้งเยอะพี่ แมกนีเซียมสองเม็ดก่อนนอนนะ
คือเล็กเมื่อก่อนเขากินเมลาโทนิน
พี่จี้ลงเลย
กินซาแนก หลัง
เอาเอาเฮีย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 แหลมลงก็ได้
ไม่หลับค่ะสแน็ค
เฮียแหลมลงไหมครับ
ซาแนกก็หลับแต่รู้สึกว่า ไม่สมควรจะให้ยา
ปฏิบัติความเครียดไปเปล่า
พี่ชัดชัด
เออ หมกมุ่นไปเปล่าชีวิตมันต้องแบบอย่างเงี้ย
แกทุ่มเทมา
เออมันต้องแบบนี้
พี่ชัดเราเอาสูตรนั้นไหมมีช่วงหนึ่งอ่ะพี่หนุ่มเขาไออ่ะก็แบบว่าดึกกลางดึกแล้วแบบก็เจอดึกแล้วนอนไม่หลับ เป็นอย่างเงี้ยอยู่สองอาทิตย์แล้วนะก็เปลี่ยนวิธี
ไม่เป็นไร
เช้าอ่ะเดินออกมาตากแดดสวัสดีค่ะ
กลับแล้วครับนัด คุณหมอพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ไปลาดพร้าวเหรอคะ
หายเร็วๆพี่เอง เดี๋ยวได้กลับมาฟิตต่อดูผลหน่อย
ไปลาดพร้าวเหรอคะพี่เน่ง
ไปทุ่งแสนทุ่งบางปีก่อน
ทุ่งบางกะปิเหรอคะ
ก่อนให้ธรรมเนียมนัดเจอนะ
เดินทางปลอดภัยแล้ว อย่าลืมชงโอวัลตินด้วยนะ
รีบไปนะแล้วที่เราเชื่อต้องให้นัดกับพี่หมอด้วยนะ
พี่ชัดพี่ชัดนัดอ่ะเดี๋ยวฟังไว้ก่อนนะนัดทำไงรู้ป่ะ
เขาก็ไม่เชื่อผม
นัดอ่ะตื่นตื่นมารับรับแดดตอนเช้าต้องปรับการชีวภาพก่อนอันแรกเลยอันที่สองนั้นรักษาแบบออร์แกนิกนะอันที่สองเนี่ยกินแมกนีเซียมสองเม็ดก่อนนอนสองชั่วโมง
คุณหมอแค่สั่งแล้วก็โชว์แล้วก็โชว์อะไร
แล้วก็แมกนีเซียมดีมากๆค่ะแมกนีเซียมไกลซิเนตนะ
แต่
สองเม็ดก่อนนอนแล้วก็ตื่นเช้าไปรับแดด แล้วก็กลางวันอ่ะให้แบบ
พอพอซีได้พี่ลง
ทำอะไรก็ได้ที่แบบมันเหงื่อออกแบบว่าหัวใจแบบ cardio ได้ได้นานๆอาจจะปั่นจักรยานหรือเดินลู่ก็ได้
กด กดตีไปก็ได้ตีไป
เขาต้องออกกำลังให้เหนื่อย
ถ้าเดินแบบอย่างนี้ไม่ได้นะคะเดินเหนื่อยอ่ะ
แต่ก่อนตีแล้ว
ออกกำลังให้เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลย
ต้อง หายใจเกินกว่าร้อย
ใช่ใช่ใช่
ได้ต้องให้เหนื่อย
แล้วก็ แล้วก็ก่อนนอนอ่ะอย่าไปอย่าไปดูอะไรที่มันแบบว่าตื่นเต้นหรือว่าดูมือถือมากให้แบบฟังท่องฟังเทศไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แน่นว่าแล้วก็ให้เข้านอนเป็นเวลาด้วยนะคะสมมติว่าเข้านอนสี่ทุ่มอ่ะก็ให้สี่ทุ่มตลอดเวลา
คุณหมอก็
เนี่ยนะไม่บอก
แล้วนัดขายพี่นัด
แต่ตอนนั้นเดียวอ่ะหกเจ็ดแปดไง
วะ
คือพูดให้ฟังอ่ะ
หกเจ็ดแปด
ดื้อดื้อ
แล้วพูดให้ฟังอ่ะ
นัดดื้อ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
วันนี้พี่หลิน
แต่นัดกินแมกนีเซียมสองเม็ดก่อนนอนอ่ะนะได้ผลจริง
เนี่ยมาสนามแบตต้องแจ๊กแจ๊ก
คุณหมอได้ครับคุณหมอ
เดี๋ยวเหนื่อยแล้วหลับ
ก็หวังก็ต้องหวัง พี่พูดอาจจะเชื่อ
พี่สาวสวัสดีค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่พี่ผมพูดพี่เชื่อ
คนละคน
เดี๋ยวลองบอกให้เขาบอกไม่เชื่อผมมันก็ก็เถียงกันอยู่วะ
แต่ถ้าวิชาการก็พูดแบบวิชาการ
วิชาการ
ใช่จริงต้องไปรักษาแบบออร์แกนิกพี่อย่าไปแบบอย่าไปกินยา ไม่งั้นก็มียาพวกยาเสริมระบบประสาทให้ตาบ้างที่ไม่ใช่ยานอนหลับอ่ะจะทำให้
จริงๆก็ไม่อยากให้ไปใช้เครื่องไอ้นั่นหรอกว่า
ไม่ดีพี่ไม่ดี
ไม่อยากให้ใช้เครื่องอะไรหรอก
หลับแบบธรรมชาติก่อน
แค่อย่างเดียวเออพอแล้วไม่ใช้อะไร
ทำกิจกรรมที่โรงเรียนครับวันเสาร์นี้น้องไม่ได้มานะครับ
หลับหลับไม่ลึกเนี่ยมันเกิดจากไม่ได้ growth hormone พอนอนดึกเกินไป
เพื่อนผมอ่ะ
แล้วเวลาไปไปต่างจังหวัดเราต้องหิ้วเครื่องโมบายไปด้วย
เพื่อนผมอ่ะที่มันใช้เพราะว่าตัวมันอ้วนเบ้อเร่อเลย
ใช่ หายใจลำบาก
มันหายใจลำบาก
ส่วนใหญ่จะเป็นกับคนอ้วน
ได้แบบ
ตัวเบ้อเร่อเลย
คนอ้วนเนี่ยจะจะทำให้หลอดลมมัน
แล้วมันก็เลิกใช้เพราะว่ายิ่งใส่
นั่น
แต่พี่ชาติหลับสบายใช่ไหมคะ
ไปมันก็มันนอนไม่หลับ
ก็ไม่มีปัญหาเลย ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการนอน
พี่ชาติกินง่ายนอนง่าย
เป็นเด็กที่ดี
แล้วก็ เป็นเด็กดีมาก เจริญเติบโตแข็งแรง
ไม่ไม่ค่อยเครียดไงเป็นคนไม่ค่อยเครียด
ใจกล้า
เมื่อเล่นกีฬากลับไปก็หลับ
ได้เล่นกีฬากลับไปก็หลับ
เพราะพี่ครับดีคนนี้ไม่ไม่ค่อยคิดอะไรมากไงสมอง
ก็
เขาเป็นคนไหนที่บ้าง
ไป ไปเที่ยวหัวหินน่ะ กลับมาก็หัวตุกหัวตุนหลับ
ถ้าวันไหนไปต่างจังหวัดอ่ะจะเหนื่อยมากเลย
เหนื่อย ไปเที่ยวเหนื่อยหลับทุกวันน่ะ กลับมาหลับหัวทิ่มหัวตำเลย เที่ยว
แต่แล้วก็สงสัยว่าก็อาจจะเป็นภูมิแพ้หายใจไม่สะดวก
อ๋อเป็นไปได้
ก็ทำให้เขานอน
แอร์ บางคนแพ้แอร์เนาะ
ออกซิเจนและ
ใช่เป็นไปได้เป็นไปได้
พอ
ออกกำลัง
มีคนแพ้แอร์
ออกกำลัง
ก็ก็เป็น
ออกกำลังช่วยได้ทุกโรค
ออกกำลัง
แล้วก็เครื่องฟอกอากาศถ้าไว้ในห้องนอนแค่มันชิดๆก็ไม่ดีนะ ถ้าเปิดไว้
แล้วมือถือก็ไม่
ถ้าห้องถ้าห้องมันแคบไปอ่ะเปิดไว้มากๆไม่ดี เครื่องฟอก
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนมันมันเป็นตัวดึง
ประจุ
ประจุอะไรเข้ามาไม่รู้อะ
มันไม่มีประตูมีเครื่องฟอกอากาศธรรมดาเนี่ย
ถ้ามันมันเป็น
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องจ่ายหมอ
ไม่ได้มีความชื้นใช่ไหม
ถ้าเป็นพวกมีเดี๋ยวนี้มันจะมีเครื่องฟอกที่มันมีอีออน
ยอดเลยไม่ต้องใช้
ไม่แต่เสี่ยวมี่เขาก็เป็นเป็นเป็นทักไปก่อนไปฟังหมด
เออ ตกสวยไหม
พี่จะไปไหน ไปเที่ยว
สุโขทัยนี่
สุโขทัย
ไปกำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลก
พี่ปึ้งมาแล้ว
เรียน
ก็ไอ้นี่ก็ได้นะพี่ระบบหายใจที่แบบ สี่อย่างนะเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดแปดอะค่ะ หายใจเข้านับหนึ่งสองสามสี่แล้วก็กั้นไว้เจ็ดแล้วออกมาแปด
ไม่ได้เว้ยฝั่งนี้
อย่างเงี้ยลึกๆทำไปเรื่อยๆพี่อ่ะพี่นัทใช้วิธีนี้แล้วนะไม่ต้องกินยาเลย
เนี่ยนะต้องสอน ใช่ใช่สอนสอนเล็กสอน
เมลาโทนินอะไรก็ไม่กินนะพี่แมกนีเซียมเพราะแมกนีเซียมอะพี่ร่างกายเราต้องการอยู่แล้วนะคือมันไม่ได้รักษาแค่เรื่องการนอน
พี่ปึ้งสวัสดีครับ
เลี้ยงใหญ่
ค่ะพี่ปึ้ง
สวัสดีครับ
คุณปื้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คนนี้เขาเป็นเจ้าของร้านเด่น
โอ้
เด่นอะไรคะ
แชมป์ประเทศไทยสูตรเด่นสูตร
เจนสุด
อ๋อเพิ่งเจอตัวจริงวันนี้แหละ
เนี่ยเจ้าของ
ผมเคยไปตัดนี่
จริงที่ไม่เคยนะ
ผมก็เคยตัด
กี่ปีแล้วเนี่ย
ผมเคยไปตัด
แม่สมัยคุณพ่อนะ
เคยไปตัดอะไรนะ
เขารับเขารับช่วงมา
ครับ
อะไร
ก็รับพวกงาน ฟอร์มอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
จ้างผมพรีเซนต์
ฟอร์มต่างๆเหรอ
ไม่น่า
ลูกเจ้าของเด่น
ไม่ไอเนี่ยเวลาเป็นพรีเซนเตอร์เขาใส่สูทโชว์แบบนี้ป่ะ
อ๋อ
ได้นะ
แล้วไอ้ที่ร้าน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนมันจะดีเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือน
เดี๋ยวที่ร้านอยู่ไหนล่ะพี่
อยู่ตรงลำสาลีอะครับ
ยังอยู่เหรอครับ
ครับ
แล้วอยู่คนอยู่ที่ร้านอย่างเงี้ยร้านเด็ก
ตรงงามวงวาน
ยังมาเลย
ตรงข้ามเดอะมอลล์งามวงวานแต่นั้นปิดเลย
ก็ตอนที่ไม่มีเหรอ
มีแต่บางกะปิ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมา walk in แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามหน่วยงานมากกว่า เป็นเสื้อเป็นไซส์สูทของนานาชาติอะไรเงี้ย
ใช่นั่นไฮโซรุ่นเลยนะ
ไม่เป็นไร
แล้วแบบปีกมาเขารับเราไม่มี
ต้องต้องแบบไปประมูลเขาด้วยนะ
แต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่ไม่
เดี๋ยวนี้เขา
หัวหินก็มีนะพวกร้านแบบนี้ ที่ไหนครับ หัวหิน อ๋อไม่ได้ไปครับมีแต่พวกพระปกเกล้าพวกอะไรศูนย์ราชการอะไรเงี้ยที่
ท่องเที่ยว
สมัยก่อนมีตรงตรงพัทยา เปลี่ยนไปเยอะเลย
ถ่ายถ่ายรูปกับลูกเจ้าของร้าน
ใหญ่แล้วเหรอทำไม ทำไมวันนี้ไม่โกนหนวดโกนเคราเลย
อยากเท่
ไม่ได้ดูเข้มดีนะ
เขาอยากเท่ค่ะ
เออเข้ม
มีแฟนก็ดี
เอ้า ไหนบอกว่าไม่มาบอกเกต
คุณ
ไม่รู้พี่รู้ได้ไง
เกตอะ
สาขาไหนอ่ะ
เอาเขาดูในไลน์ไง
เขานึกว่าคุยส่วนตัว
โอ้ยไม่งั้นคุยส่วนตัวเขาทำไม
ไม่ไม่นึกว่าคนนึกว่าคุณคุยกับพี่ตุลินส่วนตัวไง
เขามีแฟนแล้ว
ก็มันลงในกลุ่ม
อ๋อคุยในกลุ่ม
ผมบอกเกตไม่เข้าผมบอกว่าเจ็บหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟน
ไม่ผมผมคิดว่าผมคุยกับพี่ตุลินส่วนตัว
เชีย
อ๋อคุยในกลุ่ม
ใช่เห็น
ผมที่คุยกับพี่ตุลินคุยในกลุ่ม
ผมเห็นในกลุ่มนี่แหละเพราะเพราะผมจะทักใหญ่บอกว่าจองขอได้หน่อยไงผมเลยดูว่า
คือพี่ พี่ตุลินไม่มาใช่ไหมพี่ไม่อยู่แล้วผมชื่อ
อ๋อ
ผมก็คิดว่าส่วนตัวคุยในกลุ่ม
ในกลุ่ม ไอ้ตีบอกว่าเรา
เดี๋ยวพี่
ทำงานเดี๋ยวด้วยกันแถวแถวพี่
พี่พี่หน่อย
ใช่ใช่
กินเบียร์
คือคือเขา
ใหญ่เขา
ว่า
ไม่โคนะ
แกอยู่ลำพูน
ไม่เก่ง เป็นปิ่ง
ภูเก็ตคอย
คนเรียกก่อนเลยปิ่ง
สวัสดีครับเด็กครับ
สวัสดีครับ ใช่
เรียนที่สุด
ถ้าไอ้ร้านน้ำปั่น
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อหรือเปล่า
เห็นหน้าอีกเรื่อง
สมัยก่อนต้องผมไม่ร่วมน้ำปั่นเขาก็เรียกไอ้เป้งเป้งกินอะไร คนเรียกไอ้กุ้ง
ก็มีนัดกันอยู่เรื่อยนะมีนัดกันเดี๋ยว
ไม่มีใครเรียกถูก
ปึ้งที่แปลว่าข้างหรือเปล่า
ตอนนั้นเที่ยวที่ก็มีอาทิตย์หน้าก็มาเที่ยว
ไม่ได้ ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
มีนัด
สมัยก่อน
มีนัดเที่ยวกัน
หน้าคล้ายๆญี่ปุ่น
อ๋อ ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไป
เจอพวกเก่าๆอ่ะ
เลยเรียกยาก
เจอพวกเก่าๆยังไหม
อยาก
ไม่เจอเลยนะแยกกันเลย
เห็นไม่เจอเลย เพราะว่า แต่เดี๋ยวห้าโมงก็สามพอร์ต
หกโมงก็มันจะมี
สองพอร์ต
สองพอแต่ว่าก่อนนี้แขกผู้หญิง
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยุคนึงมันยุครุ่งยุคไม่
ไม่เจอพี่หมูเลย
มันใช้จริงอะพอถึงเวลามัน
เล่นเก่งมากเลยค่ะ แอบดูอยู่
พี่โจ๊กเดี๋ยวตีกับ
ตายเลยอ่ะ
น้องก็เก่ง
เฮียแหลมอีกไหม
ครับ
ตีกับเฮียแหลมไหม
ได้ได้ครับ
มีพี่ต้นคนหนึ่งไง
เอาที่ผมตีไปแล้ว
อ๋อมีพี่อ๋อยพี่อ๋อยอีกคนหนึ่ง
ได้อ๋อได้ได้พี่อ๋อยได้
อ๋อนั่นใส่นั่นใส่นั่นใส่
ครับครับ
ใส่ยาไป
ยังก็กลับแล้วเหรอ เพิ่งมาเกมแรกอ๋อ
พี่สมชายเนี่ยเขาเขาอยู่กับ
ครับครับ
อ๋อ
ไปแล้วนี่แจ้งหัวก็เดี๋ยว
หมูไปแล้วเลยครับ
เจอกัน
อันนี้อันนี้อันนี้ได้กินแล้วใช่ไหมครับ
ไปเลยไปเลย เห็นแล้ว
ดีแล้วเห็นแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไป ยาก
ฟังฟังก่อน
ไม่ด่าเลย
ฟังฟังให้จานด้วยฟัง
เฮ้ย ใหญ่ ใหญ่แจกขนมด้วยดิ
แจกแล้ว
แม่ตอนนี้ไม่มีคนกินเลยอ่ะ พี่ใหญ่แกะนี่ด้วยดิ
ไม่มีแขก
สามต่อห้า
ใครอ่ะ
นี่ใครจะไปกิน
พี่หมู
ผมดีตรงที่ว่าผมยังได้เร็ว
เห็นคนกินแล้ว
ยังมียังคล่องอยู่
รอบใช่ไหม
แม่กินดี
อ่า เวลาเป็นคุณไม่เห็นหรอก รุ่นนี้ไม่มีไม่เป็นหรอกเป็น เป็นแต่คุณไม่เห็น
พี่พี่จอมครับ
แขน
เคยมา
การมาเหรอเนี่ย
ไม่คือพอตีพอท่าที่เขาใช้มันเจ็บ
เล่นเกมยัง
พอเวลาตี
ยังยัง
ไอ้การการมาเมื่อไหร่
ก็จะเจ็บตลอดเวลามันเปลี่ยนท่าไม่ได้เพราะท่าไม่ได้
ตั้งแต่ บ่ายสามแล้ว
เพราะนั้นมันไม่มีทางเลือกหรอก
เราหลอกเพิ่งจะเห็นมั้ยเนี่ย
สุดท้ายนั่นน่ะ
เดี๋ยวมีเฮียตีกับเฮียเฮียเขาตีได้ตีดีเลย
เขาติมาตั้งนานแล้วพอเนี่ยมันส่งผลเจ็บอ่ะไม่รู้ทำยังไงอ่ะ
เฮียแหลม
มาไหม
ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่เจอ
ไม่ได้กัน
ไม่เคย
ตีดี
จริงกลับแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ
กลับแล้วครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หมอ
สวัสดีครับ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  ครับ
วันนี้เขาเปิดตั้งแต่บ่ายสอง ใช่เห็นแล้วมาก่อน
พอดีผมไปเยี่ยมเพื่อนผมที่ลำลูกกาไง เลยมันอยู่ลำลูกกาของของเราของด้านหลัง อะไรไหนอะไรได้เฮ้ย
ตีไกลมา
เอาไปเยี่ยมเขาผมหิ้วของไปเลย ผมคิดว่าวันตรงนี้ไม่ ไม่หรอก แต่ขึ้นทางด่วนแต่พอเขาพัฒนาไปแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแค่นี้เดียว
มาทางกาญจนาก็ลงลงลง
เออ
ถ่ายรูปโพยเลย
กลับแล้วครับสวัสดีครับตีกี่เซตวันนี้
ขาแบบสุดๆเลยค่ะ
ใหญ่คุมไหม
ใหญ่กู
ใหญ่คุม
ใหญ่คุมแต่ว่าอีกฝั่งก็
ดี
ข้างหนึ่งเนี่ยว่า
เขาเคยตีกันหลายคนเออใช่
ครับผม ทุกอย่างครับ
ใช่เราก็เห็นหน้าเขามาผมดูในรูป
หน้านี่แบบว่า
ใช่คุมหน้าข้างหลังตบเลย
เขา คุณเนี่ย
เมื่อยอะ
เจอผมที่เคเอ็นก็ทักเลยก็ทักกันไปเยอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ยพวกเจ็บหลังเหมือนกัน ใหญ่คนนี้ก็หลัง
อ๋อ
ตอนนั้นสมัยนี่ มาเล่นในการเขายังตัวเล็ก
อ๋อ แล้วก็ฝึกฝึกมาเนี่ยโอเคได้ได้ดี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 
ใหญ่ตีไปยังอ่ะ
ดีแล้ว
ทำไมวันนี้เดี๋ยวเปิดบ่ายสองเลยเหรอ
เพราะว่าตอนแรกรอบสี่โมงให้ลูกศิษย์
รอรู้จักรู้จักรู้จัก ว่าเราเรา
แล้วไปไปมาวนแรกเขายกเลิก
เอาเหรอ
สนามหนึ่งเขาจองของเขาเต็ม
ไม่ไม่ใช่ตลอดใช่ไหมเฉพาะวันนี้
อ่า
เขาจองจองเขาส่งอาจารย์เขาจอง
ไม่วันนี้เฉพาะวันนี้ใช่ไหมที่ตี
ถ้ากรณีถ้าสี่โมง แล้วพี่เหน่งเขาบอกว่าต้องเลิกห้าโมง
ก็เลย
ตัวนี่เป็นไงบ้าง
เลยถามว่าสองโมงเขาพี่เขามาได้
ผมไม่เจอ มีปื้ม ใช่ มีใครมีปื้มมีผมแล้วก็พี่แหลมแล้วก็ สี่
ไอ้สองไง
ใช่แล้วหมายถึงว่าเป็น แบบแมนในสมุทร
เขารุ่นเขา
รุ่น
รุ่นเขาก็สอนมานานแล้วเขา
เขามือสองประเทศไทย
ระเบียบวินัยดีหน่อย
เนี่ย
ยาวนะอันนี้เขาตัวเขาเอง
เขาตัวเขาเอง ผมนึกว่าเพื่อนปลาเหรอที่ไหนมือสอง ช่วงนั้นอยากไปตีกับเขาป่ะ
ต้องจ้างชั่วโมง
ปลานี่มันเป็นชั่วโมง ได้ข่าว ใจว่า
เขาก็เลย
เอ้านี่ครับ เป็นไงดีขึ้นไหม
ดีดีดีครับ
คือถ้ารู้จักจริงตีบางคนเราเสียดาย ก็เหมือนรับราชการไม่
นี่ชื่ออะไร
ใครก็ มีสนาม
พี่อ๋อย
เข้าสนามทำลูกแฟนทำอยู่สบาย
เหนียว
เป็นทหารเรือ
อึด โอ้โหนั้นผมตีตรงหน้าแล้ว โยกไปโยกมาแกไม่เหนื่อยสักที
ตามมาแล้วเนี่ย
โคตรแข็งแรงเลยอายุไหนเนี่ย โคตรแข็งแรงเลย เป็นอาหารเลยเหรอ
วันนี้มันบอกไม่ได้นะร่างกาย
เกี่ยวด้วยเป็นอาหาร
มันเป็นอะไรพวกนี้ก็ต้องบอก
ก็อาจจะมีส่วนเพราะมันต้องคิดตลอด สวัสดีครับน้องตา
ก็มัน
ใส่รองเท้าเร็ว
อ้าวครับดีครับ
รับราชการมาแล้วยัง
หรือว่าพี่จะรอตีไก่ตา
ก็มีบำนาญ
ครับ
เบาๆก่อนใช่ไหม
เขาก็มีบำนาญไง
ชอบหลับ
โอ้โห
ตีอะไร
เจ็บไหล่อยู่เจ็บไหล่อยู่
อ๋อเจ็บหลับเลย ตีเยอะ ก็มีคนบอก ก็มีคนหนึ่งนั้น ที่ไม่เคยมาน่ะ
แม่เด็กตอนหลังๆมันก็
เฮ้ยพี่ออฟมาแล้ว
ตอนหลังแม่ง ประมาณเพราะมันกลายเป็นอาชีพแล้วมันตีเช้ากลางเย็น ไม่เก่งก็เก่ง
ใช่ใช่
เขา รายจ่ายสูงผู้ปกครองมีออกมาเสร็จ ไม่ให้ ไม่ไม่ไม่มีให้ฟรี
เอ้า ออฟ
เราถ้าอยากเก่ง
ตีได้ใช่ไหม
นารินทร์สวัสดีครับ
คราวที่แล้วเป็นไงบ้างอะ
ฮะ
คราวที่แล้วตีเป็นไงบ้าง
โอโอเคอยู่
ปกติใช่ไหม
แล้ว
แต่ยังวิ่งยังถอย
แล้วก็ดูด้วยนะว่าอันนี้ไปได้ไปไม่ได้ก็
ได้ข้อมูลก็ยังดีเนาะได้ตีได้ข้อมูล
ไม่ยาก เอาเล่นเป็นกีฬาแล้วอะไรเป็น
ใส่รองเท้าก่อน
อยู่นั่นแหละเดี๋ยวใส่
เขาเล่นแล้วมันไม่มีใครเก่ง
ใครเอาภาพตอนใส่รองเท้าก็ได้
มาจันทร์พุธศุกร์เลยเหรอ โอ้ดี
นารินทร์ดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ โทษที จำได้ ตอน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 นั้นที่ผมไป
ตัดทำท่าใส่เลย
จำไม่ได้
เอาแบบธรรมชาติ
ไม่ได้เล่น
ไม่ต้องลงเฟซนะ
โอ้ยผมยุครุ่งเรือง
ไม่ลงแบบธรรมชาติ
สุดท้าย <laughs>
ลงเฟซเดี๋ยวเมียเห็นใช่ไหม
ได้แชมป์แล้วก็เลิกแล้วแล้ว
เอาเลยเอาเลยพี่ออฟก่อนแล้วเลยนั่ง
เอาจนได้ไง
เขาไม่ให้มาตีเลยใช่ไหมเดี๋ยวก็เห็น
เอาจนได้ไง
เมียรู้แล้ว
ไหลล่างไหลล่างเราไม่สนใจแล้วเอาจนได้ใช่ไหม
เหรอ ผม
บริษัทยังไม่ได้
อ๋อ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปทำงานแต่ว่า
ผม
ตาย
ผ่านเขา
ไม่จับมือยันเลย
เอา
ใครใครตีเขานะ
คุยได้มาพูดอะไรไปแค่นี้คุย
แต่ผมขอจอดรถที่
คุยเอง
แล้วคนนั้น
ใกล้ๆหน่อยไงผมเดินไกล
เดี๋ยวจะเห็นว่าตีแบบแล้วเขาก็ไม่เห็น
ใครใครตีเขาอาจจะไม่
ได้
ไม่ไม่
เคยคิดไม่เคยลงยูทูบ
ไม่มีทาง
ดังนั้นอย่าไปคิด
น้อยน้อย
เฮ้ย
เรื่อง
ลงยูทูบได้ถ่ายเยอะๆชอบดู
แต่ว่าห้ามลงเฟซ
เดี๋ยวรอให้หายดีก่อนให้
ถ้าถ้าใครถ้าใครจะดูต้องเข้าไปดูเอง
คนที่ยังเล่นอยู่ก็จะเราก็จะยังเก่ง เนี่ยไปแล้วก็คนเลิก
ไม่น่าเฟซไม่มี
ไป
ให้หาย
แต่ถ้าตับได้ยังตีแบบนะ
ให้ที่ทำงานเขาให้ให้สิทธิพิเศษเขา
อ่าใช่ไหมฮะตีแบบ
จริง
ได้จะถึงกี่เดือน
ได้ได้
ไม่ไม่มี
โอ้ยแล้ว
นี่เขาไปเขาไม่
กำหนด
จนกว่าจะ
ตีแบบ
จนกว่า
นั่นใช่ไหม
ไม่เจอ
เราอะจนกว่าเราจะนี่เองไง
แม้แต่ว่าเราเราลงจากรถก็เดินเข้าไปฝั่งแล้วก็ทำนี้กันทำนี้
มันต้องเดินขึ้นตึก
หรือเปล่า อ๋อ
ชั้นสามแล้วต้องเดินวนอะไร
ไม่มันก็ต้องมี acting หน่อยดิไม่ได้ดู
มันก็มีผมก็เดิน
เคยเคยไปนานแล้ว
อ๋อ
ไม่มันก็เย็กๆอยู่แล้วนะ
เคยไปอยู่ครั้งสองครั้ง
มันก็ยังไม่หายดีหรอกพี่มันก็ มันเดินไกลไงมันเดินไกลแล้วมัน
เฮียเฮียเฮียอัดมา
แล้วคนอยู่ในย่านนั้นเขาก็ตีไม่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 
พี่สุนิน เฮียอัฐกรมาเฮียอัฐกร เฮียอัฐ
เดี๋ยวลงกันนะเดี๋ยวลงกันนะ
เอาคนแก่ตู้
วันพุธมีอะไรล่ะ นี่ใหญ่ว่างแล้วว่างแล้ว
เขาบอกว่า
ให้ใครลงก่อน
มือดี
พี่เพิ่งลงก่อนเลยก็ได้
ใครลง
ที่ลงได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้จัดก่อนเดี๋ยวพี่ลง
สวัสดี
อ๋อที่จัดก่อนพี่พี่อ๋อยครับพี่อ๋อย พี่แหลมลงก่อน
ดีแล้วที่ไม่เห็นผมตี